มีคนถามมาว่าคลาส Train the Real Trainer คืออะไร คือมันมีหลายคนมากในชีวิตเนี้ยที่เรามีความรู้ความสามารถสั่งสมมา สี่สิบ ปี สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี แล้วรู้สึกว่าไอ้ความรู้เนี่ยที่เรามีเนี่ยมันควรที่จะถ่ายทอดออกไปได้ แต่เราไม่รู้จะถ่ายทอดยังไง คลาสเนี้ยค่ะคือคลาสที่จะเอาองค์ความรู้ที่เรามีมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นความรู้แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยมาต่อยอดทำเป็นหลักสูตรออกมา ซึ่งมันสามารถสร้าง passive income ให้กับเราได้ ในคลาสนี้นะคะ สิ่งที่เราจะทำกันเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่อันดับแรกเลยนะคะ เรียนรู้ให้เขารู้ก่อนว่าการวางหลักสูตรทำยังไง กลั่นประสบการณ์ในชีวิตของคุณเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบเป็นหลักสูตรเป็นเครื่องมือ แล้วนอกจากการวางหลักสูตรแล้วนะคะ เราจะหา personal ของคุณค่ะว่าตัวคุณจุดขายของคุณคืออะไร ซึ่งอันนี้มันเป็นความเชี่ยวชาญของครูในตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาของการทำงานของครูเนี่ยในการจับจุดแข็งของคน แล้วหา personal brand ของคนคนนี้แล้วดึงคนคนนี้ออกมา และทำให้เขาอะสร้างจุดเด่นของเขาออกมาได้ เพราะว่าวิทยากรในโลกนี้เยอะนะ ในประเทศเราก็เยอะ แต่วิทยากรที่เป็นที่จดจำมีจำนวนน้อยนะคะ เราจะทำยังไงให้การนำเสนอของเราไม่ใช่แค่ของดีธรรมดา แต่ต้องเป็นของดีที่ได้รับการจดจำด้วย นอกเหนือจากนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่องของการใช้เทคนิค เขาเรียกว่าความแพรวพราวบนเวทีอ่ามันมีแท็กติกนะคะ มันไม่ใช่แค่สอนได้นะ แต่มันต้องสอนแล้วมันดีเนี่ย เราจะแพรวพราวเอาเวทีเอาคนดูให้อยู่ยังไง ใช้เวทียังไง ใช้อวัจนภาษายังไง ใช้โปรเจกต์เสียงยังไง คุณจะพูดสอนตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็นยังไง ให้เสียงของคุณไม่หมดนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะถูกถ่ายทอด และที่สำคัญค่ะ มันจะมี exercise ที่ดึง inner ของคุณออกมา เราจะมี session ที่เป็น private coach ทีละคนเลยนะคะแล้วดึงส่วนที่มันเป็นตัวบล็อกคุณ ไม่ให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่ให้คุณทะลุกรอบค่ะ เราจะมี session นั้นทำทีละคน ให้นักเรียนแต่ละคนได้ก้าวข้ามจุดขวางในตัวเอง ซึ่งเรามีทุกคนนะคะ ถ้าถามว่า ห้า วันนี้ transform ไหมครูการันตีค่ะ คุณเข้ามาแล้วไม่มีทางกลับไปเท่าเดิมแน่นอนค่ะ คุณจะมีความพริ้ว คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการนำเสนอตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นวิทยากรอย่างเดียวนะคุณสามารถกลับไปเป็นหัวหน้างานที่ดีในการให้ solution กับลูกน้องสอนงานลูกน้องได้ แล้วคุณก็สามารถเป็นหัวหน้าทีมที่ดีที่ build ทีมตัวเอง ให้มีพลังและ move ไปข้างหน้าได้ทำให้ทีมของคุณเก่งเหมือนที่คุณเก่งได้ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นวิทยากร คุณก็จะเป็นวิทยากรที่แซ่บขึ้นอ่ะครูพูดคำนี้เลย ในการเรียนเนี้ยค่ะ ในห้องหนึ่งเนี่ยเราจะรับจำนวนจำกัดเพื่อที่เราจะ tailor-made ลงไปทีละคนเลยค่ะ แล้วก็ช่วยกันสร้างหลักสูตรให้มันออกมาแล้วสำเร็จจริงๆได้สำหรับครูนะการเรียนรู้อ่ะมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ไม่มีใครเอาไปจากเราได้ค่ะ แล้วมันมีแต่ต่อยอดไปเรื่อยๆ เพราะทุกครั้งที่คุณลงทุนกับตัวเองนะคะ เวลาคุณไปเรียนต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปเรียนหลักสูตรของแอนโทนีโรบินส์นะคะ ของไบรอนเคที่หรือเจเน็ตแอดวูดส์นะคะ แล้วก็อีกมากมายนะคะ แล้วคุณไปเรียนที่ของไนด้าออสเตรเลียนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง presentation หรืออะไรต่างๆนานา แล้วก็เรียนการแสดงอีกมากมายนะคะ ไม่ต่ำกว่าเจ็ด school นะคะ ที่อเมริกา แล้วก็ที่ออสเตรเลียด้วยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันไม่เคยหายไปไหนเลยนะ มันเอามาสร้างเป็นหลักสูตร แล้วก็ส่งมอบให้กับคนอื่นได้มีชีวิตที่เขาดีขึ้นชัดเจนขึ้น ต่อยอดคนอื่นๆได้จำไว้นะคะ ธุรกิจในโลกวันนี้เราจะเติบโตได้คือคุณสร้างประโยชน์ให้กับคน ยิ่งคุณทำให้เขาเก่งเหมือนคุณให้ได้ มีความสุขเหมือนคุณให้ได้ รวยเหมือนคุณให้ได้ ประสบความสำเร็จเหมือนคุณให้ได้ มันจะเป็นผลลัพธ์ที่กลับมาหาเราค่ะ คุณจะวิ่งหนีเงินยังไง เงินมันก็จะตามหาเราอยู่ดีค่ะ แต่เราต้องให้ประโยชน์กับเขาก่อน จากองค์ความรู้และประสบการณ์ที่เรามีค่ะ และทั้งหมดนี้จะอยู่ในคลาส Train the Real Trainer ค่ะ